โอ้นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เรามาอยู่ร้าน Copper เหมือนเดิมครับผม แล้วเราก็จะได้กิน Lobster ราคาเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ลดจากพันสอง
<laughs> อันนี้อยู่กับเจเจเนี่ยนะ โคดาโร่เร็ว
พันสองนะ อร่อยมากครับ
<laughs> อ่ะ ตัวนี้ ลดจากพันสองเหรอ อ๋อ อันนี้มันราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เอายัง
เอาดิเอาดิ
เอาอะไรนะ จริงๆ นี่คือ lobster ตัวแรกในชีวิต ไม่เคย
Lobster ตัวแรกในชีวิต <laughs> มันอะไรอ่ะ มันคือชีสเหรอ
มันน่าจะเป็นอบชีส
โอ
ข้างในมันเหมือน้มีไส้แบบ
ไส้อะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเหมือนมีเห็ด มีซอสอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ไหนดูดิ
ขอจ้วงชีสออกมา
อือชีสเยิ้ม ต้องรีบกินนะ เดี๋ยวชีสมันจะไม่ยืด ดูหน้า
สด
สดเหรอ
ดีมาก
อะไรสดชีสหรือ ชีสหรือ
เนื้อมันจะแบบ เนื้อกุ้งมันจะเด้งๆ
จริงดิ มั่งดิ ถ่ายอยู่ป้อนเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อน เนื้ออยู่ไหนอะ
โอ้ย
นี่มันเหนือชีส
โอ้โหนึกว่ากินพิซซ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
มามามา
เป็นไงครับ
อืม Lobster ครั้งแรกในชีวิต
อยากจะมีแบบว่าประสบการณ์ lobster
อืมอืมอืม
ครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยมันอร่อยดีนะ
ไหนขอตรงเนื้อเลยนะครับ
เด้งเด้ง
ตรงเนื้อเลยครับ โอ้โหเนื้อชิ้นนี้ เนื้อชิ้นนี้ใหญ่มาก ดูครับ
อืมมันเยอะตรงชีสนี่แหละ
ดูครับ ดูชีสครับ ดูนะครับ
อ่ะ นี่ โอ้โหดูทำหน้าเวอร์ไปปะเนี่ย
อันนี้คือเนื้อชิ้นใหญ่มากนะ
อันนี้พี่สาวนะครับ เห็นหน้าตาดูวัยรุ่นอยู่แต่ว่านี่ครับลูกชายครับ ลูกชายอายุหกขวบแล้ว <laughs> ฮัลโหลรีวิวไหม ฮัลโหลเร็ว
ฮัลโหลกินอะไรอยู่
พ่อพ่อได้กิน โอ้ยมันน่าจะมีนี่นี่นี่
แม่แม่แล้วแม่ Lobster ตัวแรกในชีวิต
โอ้ยน่ากินจริงๆเลยขอ
อ่า
แม่ตรงนี้แม่
อ่าอ่าแม่เราเนี่ยกินเข้าไปเลย
โอ้แม่สุดยอด
อ่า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 
เอาเข้าไปทั้งอันเลย
กินทั้งคำสิครับ
โอ้
<laughs>
เป็นไงแม่นุ่มไหม
อาการเป็นไง
อร่อยมาก
เวอร์ไปปะเนี่ย
อร่อยจริงเนื้อมันตรงเนื้อมันอะไรเอาทะลุ
อ๋อฮัลโหลเอาบ้างฮัลโหลเอาบ้าง
รีวิวรีวิว ว่าเรารีวิวชีสนะครับ อืมอร่อย
ดูดูดูโอ้โหโอ้โห
อร่อยมากอร่อยมาก
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย เห็นเขาอร่อยก็อร่อยตาม
อร่อยไหม ยกนิ้ว
<laughs> ไม่รู้ว่าผมไม่เคยกินนะ แต่มันก็มันก็ดีอ่ะ
คือคือส่วนเนื้อมันอะดีถ้าถ้าเกิดว่าลองเอามาเพียวๆไม่ราดอะไรอ่ะมันน่าจะแบบว่าได้รสชาติที่แบบ
อืม
อยากกินนะ ให้พ่อกินบ้างนะ
แต่มันตัวใหญ่มากเลยเนี่ยเทียบกับมือ
เอานี้พ่อกินบ้าง พ่อพ่อ
อืม ลองกินลองกินลองกิน
เป็นไงเป็นไงเนื้อเป็นไง
เป็นไงอร่อยไหม
เนื้อมันเป็นไง
<laughs> โอเค อ่าโอเคครับ